สวัสดีครับผมBigChornรถบ้านนะครับวันนี้นะครับผมมาปิดการขายให้กับคุณโอมนะฮะคุณโอมเนี่ย ได้มาดูไว้แล้วก็มันจำไว้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ให้ผมได้ทำการโอนให้นะฮะตอนนี้ก็ทำการโอนเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วผมก็ขับมาส่งที่บอกชื่อได้ไหมสถานที่ที่นี่
ได้ได้ได้
บอก ชื่อได้นะครับ ก็คือมาส่งที่ร้านเป็นลาวนะฮะเป็นลาวสาขาพระราม2นะครับนี่คุณโอมเนี่ยดูแลร้านนี้อยู่นะครับ ใคร อยู่ไม่ไกลแถวนี้นะอยากจะลองร้านอาหารอีสานนะก็แนะนำได้แนะนำด้วยนะฮะเดี๋ยวมาถามคุณโอมนิดนึงครับคุณโอมครับได้ทดลองขับรถคันนี้แล้วเป็นยังไงบ้างฮะ
ได้ ก็รู้สึกดีครับผมว่ามันแน่นดีแล้วก็ดูแล้วทุกอย่างเนี่ยทำมาครบแล้ว
ก็คือคันนี้คุ้ม
ครับ
ดีกว่าเราไปมองรถคันละ70,000 กว่าบาทแล้วแบบยังไม่มีอะไรมาให้คืออันนี้เพิ่มอีกหน่อยในราคาไม่แพงแต่ว่าได้ของมาครบเลยมันจะเป็นเบาะล้อต่างๆสเกิร์ตใช่ไหมคุ้มนะแล้วก็คุณโอมมีอะไรอยากจะฝากบอก
ครับ ใช่
FC ช่องBigChornรถบ้านไหมฮะเผื่อใครกำลังที่หา
ก็ถ้าใครสนใจนะครับก็ลองติดต่อพี่แชมป์เข้ามาเลยนะครับแล้วก็มาดูรถอะไรได้บริการดีแน่นอน
คือขายจริงส่งจริง
จริง
ส่งจริงเนี่ยต้องบอกคุณครับเพราะช่วงนี้มิจฉาชีพมันเยอะนะครับจะซื้อของจะโอนเงินอะไรเนี่ยต้องเช็คโปรไฟล์ให้ดีนะครับอย่างผมนี่ออกหน้าออกตาจำง่ายนะไอหัวหน้าร้านจำง่ายเลยนะ <laughs> เอาละครับผมวันนี้BigChornรถบ้านแล้วก็คุณโอมครับก็ต้องลาไปก่อนนะครับขอให้รถคันนี้เนี่ยค้ำคูณคุณโอมด้วยนะครับวันนี้อย่าลืมนะพรุ่งนี้หวยออกแล้ว
<laughs>
53อ่ะผมและคุณโอมต้องลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับฝากร้านเป็นลาวด้วยนะครับเผื่อ FC BigChornรถบ้านมากินได้รถป่ะได้รถป่ะ
ได้
ได้รถเดี๋ยวได้บวกนะฮะ <laughs> อ้าวไปเลยครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บบ๊ายบาย